พบกับพระกิติคุณสิริคุโณในธรรมะคือคำตอบ วันนี้ก็จะได้มาแชร์ชุดธรรมะสี่หัวข้อของการรักษาใจ การที่คนเราจะมีจิตใจที่ผ่องใส สงบ เราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้สี่ข้อนี้ เพื่อที่จะสามารถรักษาใจของเราได้ การรักษาใจของเราให้สงบให้ผ่องใส ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่ในท่านั่งสมาธิอย่างเดียว เราสามารถฝึกได้ในชีวิตประจำวัน สามารถทำได้เลยในชีวิตประจำวัน แต่เราจะทำใจให้ผ่องใสได้ มันจำเป็นที่จะจะต้องรู้สี่ข้อนี้ ข้อที่หนึ่ง เราต้องรู้จักใจของเราก่อน ใจของเราคืออะไร มันเกิดที่ไหน ใจหรือจิตหรือวิญญาณ แล้วแต่จะเรียกเหมือนกัน ก็คือเป็นธรรมชาติที่ รับรู้อารมณ์ เป็นธรรมชาติของการนึกคิดจำเรื่องราว รู้อารมณ์ แล้วมันเกิดที่ไหนอะใจ ใจหรือจิตหรือวิญญาณเนี่ย มันเกิดอยู่ที่หกทาง หกทางนี้มีอะไรบ้าง ก็คือมีทางตา ถ้าจิตเกิดที่ตา ก็จะมีสภาพคือการเห็น เห็นรูป จิตเกิดที่ หูก็จะมีสภาพแห่งการได้ยินเสียง เป็นการได้ยิน จิตเกิดที่จมูกก็จะมีสภาพแห่งการ ได้รับกลิ่น รู้กลิ่น จิตเกิดที่ลิ้นก็จะมีสภาพแห่งการรับรส จิตเกิดที่กายก็จะมีสภาพแห่งโผฏฐัพพะก็คือสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง คือรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง ใจหรือจิตมันมีสภาพแห่งการนะการรู้ความรู้สึกสบายไม่สบาย พอใจไม่พอใจ มีสภาพแห่งความจำได้หมายรู้ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือ เมื่อเรา รู้ว่าจิตมันเกิดที่ไหน มันคืออะไร การที่เราจะรักษาใจให้ผ่องใสเบิกบานสงบเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องรู้ตรงต่อความเป็นจริงด้วย สภาวะที่มันเป็นของจริงปรากฏให้เห็นชัดจริงๆอ่ะ จริงๆมันมีอยู่ทุกขณะในชีวิตประจำวันของเรา เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจ ตาเห็นรูป เราเกิดความรู้สึกอะไร เราไม่เราไม่ค่อยได้ใส่ใจ บางทีเห็นรูปที่มันไม่ดีเลย มันไม่งามเลย เห็นแบบโอ้ขยะใครไม่รู้มาทิ้งกองเกลื่อนหน้าบ้านอย่างเงี้ย เกิดความรู้สึกอย่างไร เกิดความโกรธ เกิดความไม่พอใจ เกิดความขุ่นเคืองคิดร้าย เราไม่ค่อยมารู้ใจตัวเอง เราจะเพ่งออกภายนอก เพ่งว่าทำไมมันมาทำแบบนี้ จะเอาคืนมันยังไง บางทีได้ยินเสียงคนด่า บางทีได้ยินเสียงดังเกินไป คนเปิดเพลงเสียงดังโอ้โหกระแทกใส่หู ตึงตึงตั้งตั้ง หูจะแตกเลย เราไม่ค่อยมารู้สึกใจตัวเองว่าเมื่อเกิดการได้ยินเสียงที่มันไม่น่าพอใจว่าใจของเรามันเป็นยังไง มันร้อนรนมัน ไม่ชอบ มันไม่พอใจ มันอยากจะหนีจากตรงนั้น ตรงที่วุ่นวายตรงนั้น บางทีได้ยินเสียงคำชมก็โอ้โห เพลิดเพลินหลงไหล ชอบติดใจ การได้กลิ่นก็เหมือนกัน การลิ้มรสเหมือนกัน ลิ้มรสบางทีเวลากินอาหารเนี่ย ถ้ามันอร่อยมากก็ลืมเนื้อลืมตัวกินมุมมามกินแบบ เคี้ยวก็ไม่ละเอียดกลืนลงไป เห็นไหม หรือว่าทางกายเนี่ยได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ย บางทีเย็นเกินไปก็ทุกข์ ความเย็นมาปรากฏปรากฏในร่างกายของเรา มันหนาวเลย เย็นเกินหนาวบางทีร้อนเกินไปก็เกิดความทุกข์ แข็งเกินไปก็เกิดความปวด นั่งบนโขดหินเงี้ย ขากระทบกดกับหินแข็งๆปวดเจ็บ หรือว่าโดนความอ่อนนุ่ม ก็เกิดความสบาย จนหลับไปนอนบนที่นอนนุ่มๆ เห็นไหม มันก็เกิดความสบาย มันก็ทำให้ เราเกิดกิเลสขึ้นมา เกิดความพอใจไม่พอใจ กิเลสที่เป็นฝ่าย ความพอใจก็คือฝ่ายโลภะ ฝ่ายราคะ เห็นไหม มันก็เกิดความอยากได้ ความกำหนัด ความยินดี ถ้าเกิดไม่พอใจอ่ะ มันขุ่นเคืองใจ มันก็ไม่อยากได้ มันก็อยากให้ไม่เป็นอย่างนั้น อยากให้สิ่งนั้นมันหายไป อยากให้สิ่งนั้นมันไม่เกิดขึ้นกับเรา อยากให้สิ่งนั้นมันถูกทำลายไป เนี่ย เมื่อ อายตนะภายในของเราคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันไปกระทบสัมผัสกับรูป รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย เราเกิดความรู้สึกอะไรขึ้น เราต้องรู้ชัดตรงต่อความรู้สึกนั้น เมื่อจิตเกิดโลภะขึ้นกระทบแล้วเกิดโลภะขึ้นก็รู้ชัดว่าจิตเกิดโลภะ จิตเกิดโทสะขึ้นก็รู้ชัดว่าจิตเกิดโทสะ จิตเกิดความอิจฉาขึ้น ก็รู้ชัดว่าจิตเกิดความอิจฉาขึ้น อันนี้ก็คือการรู้ชัดตรงต่อความเป็นจริง จิตนึกคิดอะไร กำลังวิตกกังวลไปในทาง ไม่ดี กำลังคิดไปในทางที่ดี ที่พอใจ คิดไปในทางที่ไม่พอใจ ก็รู้ชัดว่าตัวเองกำลังคิด คิดไป คิดไปด้วยกระแสของอะไรก็เนี่ยคือมีความรู้ชัด อันนี้ก็คือการรู้ตรงต่อความเป็นจริง สามก็คือเมื่อเรารู้ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย เราก็จะต้องกลับมาดูที่ใจของเราเองด้วย เหมือนกับเราดูคนอื่น เราก็ต้องมาดูที่ใจของเราด้วย ว่าใจเมื่อเกิดความโลภความโกรธ ความหลงเนี่ย เราจะมีใจเป็นอย่างไร เราก็จะต้องสังเกตด้วย สังเกตอาการของมัน ถ้าเป็นความโกรธ นะเป็นความโกรธมันก็มีการประทุษร้ายใช่ไหมจิตมันจะจะคิดไปในทางประทุษร้ายทำลายนะคิดในแง่ร้ายเดือดร้อนดิ้นรนเหมือนไฟเผา ถ้ามีความโลภมีราคะมันก็คือความอยากความกำหนัดความยินดี มันก็เหมือนเหมือนกับเป็นอาการคันนะ เป็นอาการคันเกายิ่งเกายิ่งคันยิ่งยิ่งออกไปแสวงหาไปตามใจมันมันก็ยิ่งคันเห็นไหมถ้าเป็นความโกรธก็เหมือนกับแผลแผลพุพองแผลแบบแผลสดเจ็บ กระทบตรงไหนก็เจ็บเงี้ยความโกรธ ความหลงก็คือเหมือนเชื้อเพลิงเหมือนกับตัวที่ทำก่อให้เกิดโรคทำให้เราเป็นโรคขึ้นมา หรือว่าเป็นโรคอยู่แล้วก็มันก็ไปสุมให้เรายิ่งเกิดโรคไปอีก นะความหลงเมื่อเราเกิดโลภะโทสะ มันก็คือการที่เราโดนโมหะครอบงำอยู่นั่นเองก็คือการที่เราไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงการที่เรามีอโยนิโสมนสิการก็คือไม่ได้พิจารณาอย่างแยบคาย อันนี้ก็คือการที่เมื่อเรารู้ตรงต่อความเป็นจริงแล้วเราก็ต้องมารู้สภาพลักษณะ ใจของเราที่ เวลารู้ชัดตรงต่อความเป็นจริง รู้ว่ากระแสในจิตใจตอนเกิดโทสะมันเป็นอย่างไรโมหะเป็นอย่างไรโลภะเป็นอย่างไรอิจฉาเป็นอย่างไร ข้อที่สี่ก็คือ เมื่อเรารู้ชัดตรงต่อความเป็นจริง แล้วเรา มารู้ ใจของเรารู้สภาพของกิเลสที่เกิดว่าเวลากิเลสชนิดนี้เกิด มันเป็นลักษณะอย่างไรต่อไปเราก็จะต้องมารู้จักวางใจ เราสามารถทำใจให้มันเป็นปกติได้ไหม สามารถอุเบกขาปล่อยวางหรือว่าละทิ้งอารมณ์ที่เป็นอกุศลได้ไหม ทำให้มันสงบได้ไหมอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเราไม่สามารถปล่อยวาง หรือว่าทำให้กิเลสในใจมันสงบได้มันก็จะฟุ้งซ่านอย่างนั้นอย่างนั้นไม่รู้จบ ถ้าเป็นกิเลสที่เป็นโทสะ มันก็จะคิดไปในทางประทุษร้ายคิดวิตกเอาเป็นอกุศลวิตก คิดไปในทางพยาบาท จะทำร้ายจะอาฆาตเป็นมิจฉาสังกัปปะ คิดไปในทางโลภอยากจะได้ของเขาจะทำยังไงดีน่าจะขโมยยังไงจะ จะเอายังไงให้มันได้ดีเนี่ยจะกลายเป็น เป็นโลภอยากได้ของเขาคิดอยากจะได้ของเขาก็เป็นมิจฉาสังกัปปะ คิดด้วยโมหะบางทีก็คิดไปด้วยความเห็นผิด เห็นว่าบุญบาปไม่มีหรอกทำดี ไปทำดีได้ดีไม่มีจริงอย่างเงี้ย คิดไปด้วยอำนาจของความเห็นผิดก็กลายเป็น มิจฉาสังกัปปะเหมือนกันเป็นมิจฉาทิฏฐิด้วย มันก็เลยทำให้เราก่อกรรมทำชั่ว อะไรต่างๆมากมายเพราะฉะนั้น เมื่อเกิดอารมณ์ที่เป็นอกุศลทั้งที่ เป็นที่น่ายินดีก็ตามหรือไม่น่ายินดีพอใจไม่พอใจก็ตามสุดท้ายแล้วเราต้องวางจากอารมณ์พวกนี้ให้ได้คือสงบมันให้ได้ใจของเรามันถึงจะเกิดความสงบอย่างแท้จริงก็คือมันสงบจากกิเลส ถึงแม้มันจะไม่ได้สงบจากอารมณ์ก็คือเรายังจะต้องคิดยังจะต้องมองสังเกตยังจะต้องฟังผู้คนยังจะต้องรับรู้อะไรต่างๆแต่ การรับรู้ของเราการเห็นการได้ยินการสัมผัสมันเป็นไปด้วยสติมันเป็นไปด้วยปัญญา มันไม่ได้ไปตามกิเลสมันไม่ได้ทำอะไรด้วยกิเลส เนี่ยใจของเรามันถึงจะผ่องใสได้มีความสุขได้ เราไม่ต้องไปรอเฉพาะตอนนั่งสมาธิอย่างเดียวอันนี้ก็คือสี่ข้อของการรักษาใจ